CBD ชุติการเก่งเดช สวัสดีค่ะ ก่อนหน้าที่จะเข้าร่วมนะคะ มาอยู่กับบริษัท ยูมีพลัส กรุ๊ป นะคะ ก็ประกอบธุรกิจส่วนตัว อยู่ใน part ของนะคะ อสังหาและกลุ่มการค้าระหว่างประเทศ เข้ามาในบริษัท ยูมีพลัส ด้วยปัญหาสุขภาพ และเห็นวิสัยทัศน์นะคะ ทั้งสองท่านประธานนะคะ ท่านรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นิตยาวดีพันเศรษฐ์ และคุณณัฐวิทย์ธนกิจศิริพัฒน์ บริษัท ยูมีพลัส กรุ๊ป นะคะ มีความมั่นคงให้สูงมาก มีสำนักงานใหญ่เป็นของตัวเองลงทุนมูลค่าร่วม สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท และนะคะ บริษัท ยูมีพลัส กรุ๊ป ยังมีโรงงานนะคะ ที่ชื่อว่า asia umeplus group นะคะ อยู่ที่พระรามสองด้วย และในบริษัทนะคะ พร้อมทั้งยังมีในส่วนของหอประชุมที่ใหญ่มากนะคะ สามารถนะคะที่จะประชุมได้ หนึ่งพันหกร้อย ที่นั่งเลยทีเดียวนะคะ เป็นผู้ก่อตั้งศูนย์การเรียนรู้ในการสร้างธุรกิจอย่างถูกต้อง เรามี center ในการดูแลพัฒนาองค์กรผู้นำ ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคอีสาน ภาคตะวันออก และภาคกลาง Success Together เป็นกลุ่มที่มีความแข็งแกร่งด้วยการที่มีผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ และทีมงานผู้นำมากมาย ที่มากด้วยความสามารถขับเคลื่อนเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เรามีผู้นำกลุ่มระดับเพชรที่มีขีดความสามารถในการช่วยเหลือดูแลพัฒนาองค์กรให้เติบโตอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งช่วยกันดูแลในส่วนของสถาบันการฝึกอบรมและพัฒนานักธุรกิจอย่างมืออาชีพร่วม สี่สิบ สาขาทั่วประเทศไทย Success Together ขับเคลื่อนด้วยระบบเพื่อการเติบโตที่ยิ่งใหญ่ การเรียนรู้ด้วยระบบ ยูมี System พัฒนานักธุรกิจอย่างมืออาชีพอย่างต่อเนื่อง เรามีโปรแกรม Fast Lane ในการช่วยจัดการดูแลการทำงานตรวจสอบวัดผลการทำงานของนักธุรกิจ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพงานที่สูงสุด นี้เป็นโอกาสดีๆที่ยอดเยี่ยมที่เราได้มาศึกษารายละเอียดร่วมกันในสินค้าดูแลชีวิตของบริษัท ยูมีพลัส CBD ชุติการเก่งเดชได้รับเกียรติให้มาช่วยแบ่งปันรายละเอียดที่เป็นประโยชน์สูงสุดข้อมูลสินค้าดูแลชีวิตให้ทุกท่านมีความสุขกับการใช้สินค้าที่เป็นนวัตกรรมระดับโลก สินค้าของเรามีใบรับรองงานวิจัยทุกชิ้น ขอความร่วมมือกับทุกท่านในการศึกษาข้อมูลสินค้าอย่างตั้งใจ พร้อมนำข้อมูลที่เป็นประโยชน์สูงสุดนำไปตัดสินใจในการเลือกใช้ให้กับชีวิตที่ท่านรัก และสำหรับคนที่รักท่าน พร้อมแล้วเรามารับชมกันได้เลยนะคะ ของบริษัทยูมีพลัส ปัจจุบันมีให้เลือกทั้งหมด เจ็ด กลุ่มในการเลือกใช้ ซึ่งเป็นสินค้านวัตกรรมระดับโลก หนึ่ง ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ สอง ยูมีสกินแคร์ สาม ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง สี่ ผลิตภัณฑ์ดูแลร่างกาย ห้า ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร หก ผลิตภัณฑ์ในครัวเรือน และ เจ็ด สินค้าผลิตภัณฑ์กลุ่มอุปโภคบริโภคใช้ในชีวิตประจำวัน ภายใต้แบรนด์ยูมิพลัสทั้งหมด และสุขภาพตัวแรกชื่อว่ายูมิโก ท้าลองซองเดียวรู้เรื่อง ตำนานความลับชาวเกาหลีกว่าพันปีสู่เทคโนโลยีล้ำยุค ยูมิโกมีส่วนผสมหลักเป็นผลไม้ หกสิบ ชนิด มีราสเบอร์รี่ดำสายพันธุ์เกาหลีใต้ ยูมิโกเป็นเสริมอาหารที่ถูกคิดค้นโดยคณะแพทย์นักวิศวกรรมนาโนจากประเทศเกาหลีใต้ ผลิตจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการผลิตแบบนาโนเทคโนโลยี สอง ชั้น เห็นผลลัพธ์จากการดื่มดูแลภายใน หนึ่งถึงห้า นาที ช่วยดูแลล้างพิษในระบบร่างกาย เสริมออกซิเจนในเลือด ลดเบาหวาน ความดัน หัวใจ เสริมภูมิคุ้มกัน ยับยั้งเซลล์มะเร็ง ดีท็อกตับ ชะลอโรคไตวาย ทำให้เลือดหมุนเวียนดีขึ้น สิบสี่ ส่วนประกอบหลักใน หนึ่ง ซอง แอลกลูตามีน บำรุงสมอง ฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ล้างสารพิษปรับสมดุลในลำไส้ แอลกลูตาไทโอน ทำให้ผิวขาว ลดริ้วรอย จุดด่างดำ ราสเบอร์รี่สีแดง ช่วยควบคุมอัตราการเต้นของหัวใจ วิตามินบีรวม วิตามินเค ช่วยชะลอริ้วรอย บำรุงผิวพรรณ ฟอเลต สมดุลฮอร์โมนเพศ สารสำคัญจากโกจิเบอร์รี่ บำรุงสายตา สารสำคัญจากบลูเบอร์รี่ ช่วยเรื่องระบบประสาท ระบบสมอง บล็อกบุญจา ลดความเสื่อมของเซลล์ กรดแอลลาจิกเอ็กซิก ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งไม่ให้ลุกลาม และตายไปตามธรรมชาติ ไม่เหมือนการทำเคมีบำบัด แอลอาร์จินีน ชะลอโรคไตวายเรื้อรัง ทำความสะอาดหลอดเลือด ไอโตไลท์คอลลาเจน บำรุงกระดูกเอ็นข้อ แอลไกซีน ฟื้นฟูความจำ และแอลซิสเตอีน ดีท็อกตับ ชะลอความแก่ เร่งผิวขาว เสริมภูมิคุ้มกัน ภัณฑ์เสริมอาหารซีรีวัน มีส่วนประกอบหลักเหมือนยูมิโก และเพิ่มสารสำคัญขึ้นมาอีกสองส่วนเป็น สิบหก ส่วน ใช้ทับทิมสายพันธุ์สเปน ต้นกำเนิดทับทิมที่ดีที่สุดในโลก นวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากเกาหลีผสมผสานนวัตกรรมจากยุโรปและอเมริกา บำรุงถึงระดับเซลล์ ตอบโจทย์เรื่องผิว ช่วยดูแลระบบหลอดเลือดทั้งหมด และช่วยให้ผิวสดใสอย่างรวดเร็ว ปกป้องผิวเราจากแสง ยู วี ได้อย่างดีเยี่ยม เสริมอาหาร New Yumiko Plus มีส่วนผสมหลักเหมือนยูมิโก เพิ่มสเต็มเซลล์แอปเปิลเขียวจากสวิตเซอร์แลนด์ เซลล์ต้นกำเนิด เทคโนโลยีล้ำยุค นวัตกรรมความงามใหม่ ผสมผสานสวิตเซอร์แลนด์เกาหลีใต้ เสริมอาหารโกงอายุ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเม็ดเลือดขาว เสริมสร้างเซลล์ร่างกายให้แข็งแรง ผิวเนียนใสอย่างรวดเร็ว ทางเลือกใหม่ ป้องกันมะเร็ง ป้องกันไวรัส และโรคต่างๆ ได้อย่างดีเยี่ยม ผลิตภัณฑ์ทั้ง สาม ตัวที่ได้กล่าวมา ยูมิโก ซีรีวัน และ New Yumiko Plus จะมีอาการภาวะกระทุ้งพิษสาเหตุที่เกิดขึ้น เช่นเช่น อาการ ตาแดง แสดงว่ามีสารพิษสะสมในตับมาก และสารพิษกำลังถูกขับออก มีน้ำมูกไหล แสดงว่าร่างกายมีกรด และกำลังขับพิษออกทางปอด มีผื่นคันเกิดขึ้นอักเสบตามผิวหนัง แสดงสาเหตุว่าร่างกายปรับตัว ร่างกายขับสารพิษและสารพิษที่ไม่สามารถละลายออกจากร่างกายได้ คำเตือนข้อควรระวัง สำหรับยูมิโกซีรีวันและ New Yumiko Plus สตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทานและผู้ป่วยร้ายแรงระยะสุดท้าย ผู้ป่วยอยู่ในการดูแลของแพทย์ต้องปรึกษาแพทย์ก่อนทุกครั้ง ยูมิโกซีรีวันและ New Yumiko Plus ดูแลโรคที่เกิดจากโรคเสื่อมที่ไม่ใช่เกิดจากการติดเชื้อ โรคเสื่อมที่เกิดขึ้นเกิดจากภาวะด้านความเสื่อมของร่างกาย เช่น โรคเบาหวาน โรคภูมิแพ้ โรคหัวใจ โรคไขข้อ เกาต์ ความดันสูง ความดันต่ำ โรคไมเกรน ไซนัส ริดสีดวงทวาร นิ่วในถุงน้ำดี โรคมะเร็ง เป็นต้น ชงยูมิโกง่ายๆ ห้ามผสมน้ำร้อน เตรียมน้ำอุ่นหรืออุณหภูมิห้อง ห้าสิบถึงแปดสิบ ซีซี ฉีกและชงคนให้เข้ากันจนเม็ดสีขาวละลาย พร้อมดื่มทันที ทานตอนท้องว่างดีที่สุด ยูมิโกได้รับรางวัลสุดยอดนวัตกรรมแนวคิดไทยสู่อาเซียน และยังได้รับรางวัลเหรียญทอง Asia Best Product ยูมิโกมีในส่วนของตาฮาลาลให้กับกลุ่มชาวมุสลิม พร้อมทั้งมีนะคะใบสคบคุ้มครองผู้บริโภคถูกต้องตามกฎหมาย เลขอย.ของผลิตภัณฑ์สินค้าจะอยู่ข้างกล่องของทุกๆกล่องผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์เซนโทร ส่วนประกอบหลักที่สำคัญ สารสกัดจากกระชายขาว เบต้ากลูแคน วิตามินซี ทีมวิจัยไทยพบว่าสารสกัดจากกระชายขาวมีฤทธิ์ต้านโควิด สิบเก้า ช่วยต้านไวรัสเสริมภูมิคุ้มกัน บำรุงเม็ดเลือดขาวสู้กับมะเร็ง บรรเทาอาการแพ้ หืดหอบไซนัส ต่อต้านภูมิแพ้ต่างๆได้ ทานวันละ สอง เม็ดหลังอาหาร ช่วยดูแลสุขภาพของเรา Product ถัดมาชื่อว่าสินค้า สิบ เซียนหรือ จีซนอล สิบ เซียนอุดมไปด้วยเซียนทั้งสิบ ประกอบด้วย น้ำมันรำข้าวจมูกข้าว ดาวอินคา สาหร่ายแดง น้ำมันกระเทียม โคเอนไซม์ คิว เท็น สารสกัดจากเมล็ดองุ่น เป็นต้น รวมสมุนไพรจากธรรมชาติ สิบ ชนิด ปกป้องควบคุมโรคชุด ดูแลควบคุม หนึ่ง สมอง สี่ ห้องหัวใจ ป้องกันช่วยดูแลเบาหวาน ความดัน ไขมันสูง โรคหัวใจ โรคระบบประสาท ระบบสมอง พาร์กินสัน เอส แอล อี ช่วยป้องกันโรคมะเร็ง และดูแลดวงตาอันทรงคุณค่า ทานพร้อมมื้ออาหาร สอง เม็ด ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยูมีพรีมิก วิตามินรวม ส่วนผสมหลักเป็นวิตามินและแร่ธาตุรวม โคเอนไซม์ คิว เท็น แอลกลูตามีน เป็นต้น เสริมวิตามินจบครบในเม็ดเดียว ช่วยให้เรานอนหลับลึก ลดอาการชาปลายมือปลายเท้า ช่วยให้สติปัญญาความจำดีขึ้น ชะลอริ้วรอย คืนความเป็นหนุ่มสาว ลดอาการปวดไมเกรน ช่วยโรคงูสวัดเสริมภูมิคุ้มกัน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ชื่อว่าแอลโร หลักๆเป็นสเต็มเซลล์รกกุหลาบจากญี่ปุ่น มีกราวเครือขาววิตามินซี สารสกัดจากโสม เป็นต้น จบทุกปัญหาสำหรับผู้หญิงสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอก ช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใส หน้าอกใหญ่เต่งตึง ลดปัญหาฝ้ากระสิวจุดด่างดำ ลดอาการวัยทอง ลดความเครียด ลดอาการปวดประจำเดือนตกขาวอันไม่พึงประสงค์ ลดอาการเสี่ยงจากโรคมะเร็ง และช่วยแก้ไขการมีบุตรยากให้กับเรา ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชื่อว่า รีโนเอ รีโนเอ เป็นสุดยอดเสริมอาหารอายุวัฒนะ มีส่วนประกอบหลักเป็นถั่งเช่า ราชาสมุนไพรจีน ผลิตภัณฑ์บำรุงดูแลสุขภาพระดับโลกบนเทือกเขาทิเบต มีเห็ดหลิงจือ โสม วิตามินซี และแอลอาร์จินีน สุดยอดอาหารเสริมอายุวัฒนะ หยุดชะลอความแก่อายุยืนยาว ช่วยในการดูแลระบบตับ ไต หัวใจ ม้าม ปอด ช่วยเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศทั้งชายและหญิง Product ผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Elite ยู ซี ทู ไตเพปไทด์ ส่วนผสมหลักเป็นคอลลาเจน type ทู คอลลาเจนจากปลาแซลมอน กระดูกอ่อนปลาฉลาม ขมิ้นถั่วขาวบอสวีเลีย สยบทุกปัญหากระดูกและข้อ ช่วยลดอาการปวดข้อ ลดเกาต์ บำรุงข้อต่อ บำรุงกระดูก ลดปัญหาเรื่องโรคกระดูกพรุน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ชื่อว่าลีเมอร์ดูแลดวงตาอันทรงคุณค่า ส่วนผสมมีเบต้าแคโรทีน สารสกัดจากดอกดาวเรือง สารสกัดจากบินเบอรี่ สตรอเบอรี่ และกลุ่มเบอร์รี่เป็นต้น มีลูทีนเข้มข้นถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูตรญี่ปุ่น ดูแลดวงตาอันทรงคุณค่าขายดีระดับโลก ช่วยในโรคจอประสาทตาเสื่อม ต้อหิน ต้อกระจก ต้อลม ตาสู้แสงไม่ได้ ตาพร่ามัว ภาวะเบาหวานขึ้นตา สายตาสั้น สายตายาว รับประทาน สอง เม็ด สำหรับท่านที่มีปัญหา สองถึงสี่ เม็ดในแต่ละวัน ชมสินค้าสำหรับคอกาแฟกันนะคะ ยูมีอินไม คอฟฟี่ กาแฟอารมณ์ดี มีส่วนผสมหลักเป็นวิตามินเกลือแร่ใยอาหารโสม คิวเทน วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม ใช้ครีมเทียมถั่วเหลือง มีแอลกลูตาไทโอนนะคะ แล้วก็แคลเซียมราสเบอร์รี่ กาแฟสูตรควบคุมน้ำหนักนี้นะคะ เขาไร้น้ำตาลไร้ไขมัน เป็นกาแฟอาราบิก้าแท้ๆ ใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาล ประโยชน์ที่เราจะได้รับนะคะ ลดอาการปวดเมื่อย สร้างอารมณ์ให้สดชื่น ควบคุมความหิวชะลอริ้วรอย คืนความเป็นหนุ่มสาว ลดอาการของการปวดไมเกรนนะคะ และช่วยเรื่องโรคงูสวัดเสริมภูมิคุ้มกันให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับคอกาแฟที่ต้องการความเข้มข้นนะคะ เขาชื่อว่ายูมิตาคอฟฟี่ มีส่วนผสมหลักเป็นมารีนคอลลาเจน ลูทีน เห็ดหลินจือ บินเบอร์รี่ ซูคราโรส เป็นสารปรุงแต่งความหวานแทนน้ำตาล เรานะคะเมื่อดื่มกาแฟจะได้ดูแลดวงตาอันทรงคุณค่า ประโยชน์ที่เราได้รับนะคะ ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อกระดูกเอ็นให้แข็งแรง ลดความดันโลหิต ลดน้ำตาลในเลือด บำรุงตับ บำรุงหัวใจ ห่างไกลโรคมะเร็ง ต้านไวรัส มีสารธรรมชาติสำคัญ สารแคโรทีนอยด์ ช่วยเรื่องภาวะที่กระจกตา โรคตาต้อ บำรุงสายตาของเราได้อย่างดีเยี่ยม บริษัทยูมีพลัสนะคะ ท่านประธานของเรายังผลิตกาแฟพันล้านออกมาอีก ห้ารสชาติให้กับเราได้เลือกทานนะคะ ตัวแรกเลยชื่อว่า ยูมี Artist Coffee นะคะ เขามีส่วนผสมเป็นกาบา วิตามิน บี รวม สังกะสี แคลเซียม วิตามิน อี ใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาล เป็นกาแฟแห่งชัยชนะเพื่อคนอยากรวยนะคะ ลดอาการปวดเมื่อย กระตุ้นความกระฉับกระเฉง สมองโปร่งโล่ง นอนหลับง่าย คลายเครียด บำรุงสมอง ในส่วนของยูมีกิลลี่คอฟฟี่นะคะ ส่วนผสมเป็นกาแฟอาราบิก้า ใช้สารสกัดจากหญ้าหวาน มีวิตามิน อี โครเมียม ลดน้ำหนักฉบับคนติดกาแฟควบคุมน้ำหนักนะคะ ลดความหิวอิ่มนาน กระชับกล้ามเนื้อและสัดส่วนช่วยเผาผลาญไขมันสะสม กำจัดไขมันส่วนเกินไม่โยโย่เมื่อเราเลิกทานนะคะ และในส่วนของยูมีแม็กซิมคอฟฟี่มีส่วนผสมเป็น zinc L-arginine ถั่งเช่านะคะ ทิเบต ปลาไหลเผือกม้ากระทืบโลง ปลุกความเป็นชายในตัวคุณชะลอความแก่บำรุงกำลังต้านโรคเสริมสมรรถภาพนะคะ และต้านมะเร็งบำรุงหัวใจให้กับเรา ยูมีมาโรนาคอฟฟี่นะคะ มีส่วนผสมเป็นแคลเซียมสังกะสีวิตามินอีกล้าท้าแดด ทำให้เราผิวไม่หมองคล้ำเมื่อออกไปเจอแดด บำรุงผิวให้สวยใสนะคะ และสุดท้ายเลยนะคะ เขาชื่อว่ายูมีจอยคอฟฟี่มีส่วนผสมเป็นแคลเซียมฟอสฟอรัส วิตามินบีรวม ใช้หญ้าหวานเหมือนกันนะคะดื่มกาแฟแล้วเราได้ดูแลกระดูกให้แข็งแรง บำรุงกระดูกข้อต่อฟันต้านการอักเสบ และนะคะดูแลในส่วนของข้อเส้นเอ็นให้กับเรา ถือว่าเยี่ยมมากๆนะคะยูมีเมลหรือผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหาร รวมสารอาหารครบ ห้า หมู่ อาหารทั้งโต๊ะมาปั่นรวมกัน มีโปรตีนใยอาหารแคลเซียม รับสารอาหารจบครบในหนึ่งซอง ช่วยในการกระชับเร่งด่วน กระตุ้นการเผาผลาญ บำรุงดูแลข้อต่อ เสริมเพิ่มความเจริญเติบโตที่สมบูรณ์สำหรับเด็ก วัยรุ่นและคนตั้งครรภ์ ดูแลผู้ป่วยได้อย่างดีเยี่ยมชมสินค้ากลุ่มร่างกายกันนะคะ ซึ่งเป็นสินค้าที่ได้รับรางวัลสุดยอดมาตรฐานคุณภาพการพัฒนานวัตกรรม ยกระดับธุรกิจและเทคโนโลยี ปี สองพันสิบแปด นะคะ ซึ่งนะคะในส่วนผสมของ ยูมีโกเฮิร์บของเรานะคะ หรือว่ายาสีฟันยูมี หลักๆเลยมีราสเบอร์รี่สีดำ เกลือ สมุนไพร นานาชนิดนะคะ เช่นใบฝรั่งว่านหางจระเข้ฟลูออไรด์เป็นต้น นวัตกรรมใหม่ล่าสุดในการดูแลฟัน พร้อมเหงือกมีสารเคลือบฟันให้นะคะ ช่วยให้ฟันเราสะอาดแข็งแรง ลดการสะสมของแบคทีเรีย ลดอาการเสียวฟัน ลดอาการอักเสบ บำรุงเหงือกและฟันให้แข็งแรง ใช้เพียงเมล็ดถั่วเขียวเล็กๆ ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ หนึ่งหลอดใช้ได้ร่วมนะคะ สี่ถึงหก เดือนเลยทีเดียวชมนะคะในส่วนของการดูแลหนังศีรษะและผมของเรานะคะ เขาชื่อว่า ซี ที ซี Hair Tonic มีสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ ฟูโอเรลีนได้รับรางวัลโนเบลด้วยนะคะ จุดเด่นของเขาและประโยชน์ที่ได้รับนะคะ ในการรักษาผมบางหยุดผมร่วงกระตุ้นให้เกิดผมใหม่ เร่งบำรุงรากลดการอักเสบของหนังศีรษะและนะคะ บริษัทยูมีพลัสยังมียูมีเคราตินสปาให้กับท่านที่ชอบดูแลในส่วนของเรื่องผม พร้อมทั้งนะคะในส่วนของแชมพูเชอราแกนและนะคะในส่วนของ conditioner ยูมีเชอราแกนให้กับทุกท่านด้วย พลัสเรานะคะยังมีชุดในการดูแลบำรุงผิวหน้าชื่อว่าชุดยูมีนิวเอจซึ่งนะคะหลักๆเลยมีส่วนผสมหลักเป็นพิเทล่าเข้มข้นลิเววิลเข้มข้นซึ่งเป็นสารสกัดจากดอกไม้สีทองในหุบเขาฝรั่งเศสพิเทล่านะคะเป็นงานวิจัยค้นคว้าที่เป็นสุดยอดนะคะส่วนผสมมอบความงามและนะคะในส่วนของลิเววิลเข้มข้นที่ได้รับรางวัล Gold Award Best Ingredient ปี สองพันสิบเจ็ด ด้วย ช่วยในการขจัดเซลล์เก่านะคะ สร้างเซลล์ใหม่ให้กับเราแข็งแรงนะคะ ใบหน้าสดใส อ่อนนุ่ม ย้อนวัยหน้าเด็กเพียงแค่ชั่วข้ามคืน เสร็จมากๆเลยนะคะ บริษัทยูมีพลัสยังมีในส่วนของยูมีคอสเมติกให้สำหรับสาวสวยใสอย่างเราด้วย ส่วนผสมหลักจากพืชธรรมชาติ สารสกัดจากเปลือกสน สาหร่ายสีแดง ออเรนทัล คอสเมติก ออร์แกนิก ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก้าวไกลสู่ระดับโลก เวียนนา ออสเตรีย ลดอาการคลายเคืองนะคะ ช่วยความคงทนให้กับสี เพิ่มความกระจ่างใสสีสันติดทนนาน พร้อมบำรุงผิวให้นุ่มนวล และนะคะสินค้าของบริษัทยูมีพลัส ไม่ว่าจะเป็นยูมีแคร์ โลชั่นชาย โลชั่นหญิง สบู่นะคะที่ดูแลได้อย่างล้ำลึกพร้อมทั้งยูมีไรซ์เบอร์รี่นะคะ หรือสครับครีมของเรา และนะคะยังมีผลิตภัณฑ์กลุ่มโฮม ดูแลในส่วนของน้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างรถนะคะ น้ำยาถูพื้น น้ำยาซักผ้า ดูแลในส่วนของครอบครัวเราในทุกๆด้าน มี Plus Group นะคะ ยังได้ผลิตนะคะ สินค้าในส่วนของการดูแลพืชให้กับเราด้วย เขาชื่อว่าสารเพิ่มประสิทธิภาพหรือซูเปอร์ไมโครมิก เป็นสารอินทรีย์ชีวภาพ สุดยอดนวัตกรรมใหม่ทางการเกษตร ล่าสุดจากสหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย ผ่านการตรวจสอบจากห้องแลบ ห้องปฏิบัติการกลาง ของกรมวิชาการเกษตร ถูกกว่าเบากว่าดีกว่าประหยัดกว่า ช่วยให้พืชโตไวให้ผลใหญ่เร่งรากเร่งแป้ง เร่งน้ำตาลเสริมภูมิต้านทานของพืช ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สร้างรายได้ได้อย่างยั่งยืนใช้ได้กับทุกพืชนะคะ และนะคะในส่วนของการที่เพิ่มประสิทธิภาพคู่กันนะคะ ชื่อว่านะคะสินค้าที่ชื่อว่า Hyper Plus วัน และ Hyper Plus ทู Hyper Plus วันนี้นะคะมีส่วนผสมเป็นในส่วนของสารสกัดเข้มข้นจากใจกลางพืชกว่า สิบสาม ชนิด ซึ่งอยู่ในกลุ่มโปรตีนเป็นเซลล์ต้นกำเนิด อยู่ในรูปของกรดไขมันพืชแล้วนะคะ และนะคะ Hyper Plus ทู เป็นสารสกัดจากเกสรดอกไม้กว่า สิบห้า ชนิด อยู่ในรูปแบบนาโนร่วมกับกรดเกลือ นวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะคะในการขยายการเร่งเซลล์ของพืชถึงระดับ ดี เอ็น เอ เร่งการเจริญเติบโตกระตุ้นกลไกการทำงานของพืช ให้พืชแข็งแรง เติบโตอย่างรวดเร็ว ซ่อมแซมพืชที่เสียหายกลับมาใช้งานได้ดีขึ้น ซ่อมแซมถึงระดับ ดี เอ็น เอ สร้างภูมิต้านทานทุกระบบพืชนะคะ ดูแลโรคพืชให้กับเรา ช่วยในการติดดอกออกผลผลเพิ่มผลผลิต สินค้ากลุ่มสุดท้ายนะคะ เป็นสินค้ากลุ่มครัวเรือนที่พร้อมจำหน่ายแล้ววันนี้ ข้าวหอมมะลิเคลือบสมุนไพร สี่ชนิดนะคะ อย่างเช่นในสารสกัดจากบุกนะคะ ฟักข้าว มะเขือเทศ เป็นข้าวหอมเคลือบสมุนไพรที่ไม่มีใครมี ช่วยบำรุงร่างกาย ช่วยเจริญอาหาร ต้านอนุมูลอิสระ ชะลอความชรา บำรุงผิวพรรณ ช่วยดูแลสายตาด้วย และยังมีในส่วนของน้ำมันพืชนะคะ ที่มีส่วนผสมของวิตามินพร้อมทั้งน้ำตาลทรายที่เคลือบในส่วนของคาราเมล แคลเซียม และวิตามินให้กับเราด้วยนะคะ ของเรามีมาตรฐานระดับโลก มีใบอย.ทุกตัว พร้อมทั้งเป็นสินค้าที่มีความโดดเด่น ยอดขายอันดับหนึ่งในประเทศไทย เจ้าเดียวที่มีใบงานวิจัยรับรองทุกชิ้น ด้วยความใส่ใจของท่านรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นิตยาวดีพันเศษ ในทุกๆรายละเอียด ในการผลิตสินค้าดูแลด้านสุขภาพให้กับเรา ทุกท่านที่รับชมมาร่วมกัน ทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่าจะเลือกใช้สินค้ากลุ่มไหนดูแลชีวิตให้ตัวท่านดี ขอฝากสิ่งดีๆนี้ไว้ในหัวใจของทุกท่านด้วยนะคะ ความมั่งคั่งที่แท้จริง คือการมีสุขภาพที่ดี ถ้าอยากได้แบบนี้ต้องมาที่ยูมีพลัสเท่านั้น เดือนละล้านใครๆก็ทำได้ สู่เป้าหมายหมื่นล้านไปร่วมกัน CBD ชุติกาญจน์ เก่งเดช สวัสดีค่ะ